สิบสาม ครับ เขาบอกว่าจากรูปทรงที่กำหนดให้เนี่ย พื้นที่ผิวทั้งหมด ทั้งหมดของด้านที่มองไม่เห็นนะครับ ด้านที่มองไม่เห็นเนี่ย เราไม่เห็นด้านไหนบ้างครับ ถ้ามองจากจากรูปเนี่ย ด้านแรกคือด้านนี้ครับ ด้านข้างล่างเนอะ ไล่ไปก่อน ด้าน ด้านข้างล่างคือด้านที่หนึ่ง ไล่ข้างล่างให้หมดก็นี่ด้านนี้ ด้านนี้ด้านที่สองนะครับ ตรงนี้ครับข้างๆเนี่ยคือด้านที่สามครับ แล้วด้านจากด้านหลังเลยเนี่ยก็คือด้านที่สี่นะครับ ถูกไหมครับ ซึ่งอ่ะเราเริ่มทีละอันครับ ด้านที่หนึ่งของเราเนี่ยครับ ด้านที่หนึ่งของเราจะเท่ากับเท่าไหร่ หกจุดห้า คูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับสามครับ มอง มองข้างบนนี่แทนก็ได้ครับ มันคือข้างบนนี่แหละนะครับ มัน มัน symmetry กันนะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม ห้า สิบห้า ก็เป็น สิบสามจุดห้า ครับ เก็บไว้ก่อน อันที่สองครับ อันที่สองเราจะได้ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เป็นตรงนี้คือสี่เนาะ ตรงนี้คือสี่นะครับ สี่ คูณกับอะไรครับ คูณกับสาม สี่ คูณกับสามครับ เท่ากับสิบสองครับ ด้านที่สามครับ ด้านที่สามจะเป็นเท่าไหร่ครับ ด้านที่สามจะเป็นหกคูณกับสามครับ เท่ากับสิบแปดครับ ด้านสุดท้ายคือด้านที่สี่เนาะ ด้านที่สี่จะเป็นรูป รูป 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 รูปนี้ครับ ก็เหมือนรูปข้างหน้าเนาะ ดูข้างหน้าเอา นี่รูปนี้นะครับ พอเป็นรูปนี้เราตัดนี่ก่อน ชับ ชับ นะครับ เพราะจริงๆ พอตัดปุ๊บ สิ่งที่เราได้มาจริงๆคืออะไรครับ อันแรกสุดของเราคือเท่าไหร่ครับ ตรงนี้คือ สองจุดห้า ถูกไหมครับ หก คูณ สองจุดห้า ครับ บวกกับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้กลายเป็นสี่เนาะ บวกกับสี่ คูณด้วย ตรงนี้คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ครับ ข้างบนก็จะเป็นเหมือนกันเนาะ สี่ คูณด้วย ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็คูณด้วยสองไปนะครับ ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่ครับ หก ห้า สามสิบ ทบไปสามครับ หก สอง สิบสอง เป็นสิบห้าครับ บวกกับสี่ครับ ตรงนี้เท่ากับสิบเก้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รวมกันจริงๆได้เท่าไหร่ครับ รวมกันจริงๆตรงนี้ได้ ได้ ได้สามสิบเนาะ สามสิบ เป็นสี่ สี่สิบสามจุดห้า สี่สิบสามจุดห้า บวกด้วยสิบเก้าครับ ได้จุดห้าครับ ได้สอง ทดเป็นหนึ่งครับ หกสิบสองจุดห้าครับ มีคำตอบไหมครับ หืม พอไม่มีคำตอบเนี่ย เรากลับไปดูอีกรอบ เพราะว่าเราผิดตรงไหนแล้วแหละ ชีวิตนะครับ ชีวิตไม่เคยง่ายนะครับ หก สามสิบห้า ถูกครับ ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คูณกับสี่ ก็เป็นตรงนี้นะ สองข้าง ก็โอเค เนาะ แล้วก็ อันที่สี่ไล่อีกรอบมันคือถูกครับ อันที่สาม อันที่สามไล่อีกรอบหนึ่งก็คือ สี่ คูณกับ สาม นะครับ อันที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษ ขอโทษ อันที่สามคือ หก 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 คูณกับสาม คือ สิบแปด ครับ อันที่สองก็คือ สี่ คูณกับสาม ก็ได้ สิบสอง ครับ อันที่หนึ่ง หกจุดห้า หกจุดห้า คูณกับสาม ได้ หก สามสิบแปด เนาะ ผิดตรงนี้แหละครับ ผมคิดเลขผิดครับ ขอโทษ สามสิบแปด สิบเก้าจุดห้า ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ เป็น สี่ ตรงนี้เป็น สี่สิบเก้า จุด ใหม่แล้วกัน สี่สิบเก้าจุดห้า ครับ บวกด้วย สิบเก้า ครับ ได้เป็น ห้า ครับ ได้เป็น แปด ครับ ได้เป็น หก หกสิบแปดจุดห้า ครับ ตอบข้อนี้ครับ <laughs> ถ้าคิดเลขผิดก็ต้องไล่ใหม่อย่างนี้นะครับ ข้อ สิบสี่ ครับ พิจารณาแผนภูมิแสดงจำนวนคนเข้าชมแสดงดนตรีครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เก้า นะครับ ก็เขาให้แนว <coughs> แนวตั้งเป็นจำนวนคนครับ แล้วก็แนวนอนเป็นวันที่ครับ ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องครับ <coughs> ข้ออย่างนี้นี่ <laughs> ถึกอย่างเดียวครับ อ่ะ มาดูกันครับ ถ้าบัตรเข้าชมสำหรับเด็กราคาใบละร้อยครับ บัตรเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ใบราคาใบร้อยห้าสิบ วันที่หกจะมีรายได้จากการเข้าชมดนตรีทั้งหมด หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยวันที่หกเนาะ วันที่หกครับดูครับ ก็มีสีขาวเป็นเด็กครับ สีขาวเป็นเด็ก เด็กมี หกสิบ คนครับ ก็กลายเป็น หกพัน ครับ หกสิบ คูณร้อยเป็น หกพัน ครับ ผู้ใหญ่มี แปดสิบห้า คนนะครับ แปดสิบห้า คูณ สิบห้า ครับ ก็คือเท่ากับ หนึ่งสองเจ็ดห้า ครับ ศูนย์ เอ้ย ศูนย์ครับ ผมใส่คอมมาผิดไปหน่อย หนึ่งสองเจ็ดห้าศูนย์ ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ รวมกันเป็น หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์ ข้อนี้ถูกครับ จำนวนผู้เข้าชมวันที่ เจ็ด น้อยกว่าวันที่ เก้า นะครับ วันที่ เจ็ด ลองขยายดูครับ วันที่ เจ็ด รวมกันได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ห้าสิบแปด บวก หกสิบสอง เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ เก้า ครับ หนึ่งสองสี่ ครับ ก็คือ เจ็ด น้อยกว่า เก้า นะครับ ก็ถูกอีกแล้วครับ จำนวนผู้ชมที่จำนวนผู้เข้าชมที่เป็นเด็กน้อยกว่าผู้เข้าชมที่เป็นผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คนครับ ก็ลองบวกกันให้หมดเลยครับ ก็เอา เก้าสิบสาม บวก แปดสิบห้า ครับ เก้าสิบสาม บวก แปดสิบห้า ค่อยๆบวกไล่ไปเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่ก่อนครับ เป็น แปด ครับ ก็เป็น หนึ่งเจ็ด เนาะ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปด อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับ อันนี้บวกกันได้ สาม ครับ หนึ่งสามสาม ครับ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งสามสาม ครับ ห้าสิบสี่ ครับ เอ่อ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็น สิบห้า ครับ ทบเป็น หนึ่ง ครับ สิบ เป็น สิบหก ครับ ทบเป็น หนึ่ง ครับ สามร้อยหกสิบห้า ครับ อันนี้คือผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่นะ เขียนเป็นผู้ใหญ่ อันนี้เป็นเด็กมั่ง <coughs> เด็กกว่าห้าครับ เก้าสิบแปด ครับ เก้าสิบแปด ปุ๊บ หนึ่งร้อย ร้อยหกสิบ ครับ ร้อยหกสิบ เป็น ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ หนึ่งแปดเจ็ด บวกกับอีก เจ็ดสิบ ครับ ก็เป็น สองห้าเจ็ด ครับ สองห้าเจ็ด เนี่ยห่างกันเท่ากับ เอ่อ เท่าไหร่ครับ สามแปด ครับ จริงๆ ลงท้ายด้วยเลขแปดก็ผิดแล้วครับ อันนี้คือข้อนี้ผิดนะครับ อ่ะ แถมข้อสุดท้ายครับ วันที่เจ็ดครับ ผู้ ผู้จำนวนผู้เข้าชมเป็นผู้ใหญ่ น้อยกว่าเด็กคิดเป็นร้อยละสามเศษหนึ่งส่วนสามเปอร์เซ็นต์ครับ คิดเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสามเปอร์เซ็นต์ครับ เอ่อ วันที่เจ็ดเนอะ ผู้ใหญ่เข้าชมเท่าไหร่ครับ ผู้ใหญ่เข้าชม ห้าสิบแปด ครับ เด็ก หกสิบสอง เนอะ ก็คือผู้ใหญ่ ห้าสิบแปด เขียนไว้ก่อนครับ เด็ก หกสิบสอง นะครับ งั้นผลต่างคือเท่าไหร่ครับ ผลต่างคือ สี่ ใช่ไหมครับ ผลต่างคือ สี่ แต่จำนวนคนเข้าชมทั้งหมดจริงๆ คือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบแปด บวก หกสิบสอง ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เราจะได้ว่าคนเข้าชมเนี่ย คนเข้าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าแค่ผลต่างคือ สี่ คนจะเป็นเท่าไหร่ครับ สี่ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ ก็ตัดครับ ก็เหลือ สามสิบ ครับ ก็คือ สิบ ส่วนสาม ครับ สิบ ส่วนสาม คือ สามเศษหนึ่งส่วนสาม ครับ ข้อนี้ก็เลยถูกครับ คำตอบก็เลยตอบข้อนี้ครับ แต่เวลาทำจริงๆไม่น่าทำสี่ข้อได้นะครับ ถ้ามั่นใจก็ตอบเลยนะครับ ครับ ข้อ สิบห้า ครับ แผนภูมิวงกลมครับ เขาบอกว่าจากแผนภูมิวงกลมเนี่ย เป็นการแสดงการแบ่งเนื้อที่ใช้สอยจำนวน แปดร้อย ไร่ครับ ของนายทุนคนหนึ่งครับ โดยแบ่งเป็น ห้า ประเภทนะครับ ถ้าเนื้อที่สร้างทาวน์เฮาส์เป็น สองส่วนสาม เท่าของบ้านเดี่ยวครับ เนื้อที่ของสำนักงานคิดเป็นกี่ไร่ครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับ จุด จุดสังเกตของข้อนี้จริงๆยังมีอยู่ อยู่ สองอย่างครับ คือ หนึ่ง ครับ มุมนะ สอง ครับ เปอร์เซ็นต์ครับ บอกว่ามุมคือวงกลมวงหนึ่งครับ มีมุมเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือทั้งหมดจริงๆ รวมกันได้ทั้งหมดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ สมมุติว่าเขาบอกว่าทาวน์เฮาส์เป็น สองส่วนสาม ของบ้านเดี่ยวนะครับ สมมติเราให้บ้านเดี่ยวเป็น A ครับ ทาวน์เฮาส์ก็จะเป็น สองส่วนสาม A ถูกไหมครับ แต่นะครับ สังเกตตรงนี้ครับ ซูมเข้าไปอีกครับ โอ้ โทษครับ นี่มุมฉากครับ มุมฉากนะครับ เก้าสิบ องศาครับ มุมฉาก เก้าสิบ องศาครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แปลว่าอะไรครับ มุมฉาก เก้าสิบ องศาเนี่ย พอรู้ว่าเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่ หรือจริงๆ คือตรงนี้คือ ถ้ามองเป็นเปอร์เซ็นต์คือเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกไหมครับ ก็คือเราบอกว่า สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบ องศาปุ๊บ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในเวลาเดียวกันครับ เขาบอกว่าทาวน์เฮาส์เป็นสอง สองในสามเท่าของ ของบ้านเดี่ยวครับ ถูกไหมครับ คือทาวน์เฮาส์เนี่ยมุมจะกว้างกว่า ถูกป่ะครับ งั้นทาวน์เฮาส์จริงๆก็คือเป็นสองในสาม ก็คือทาวน์เฮาส์จริงๆก็เป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนสองครับ เปอร์เซ็นต์ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ โทษทีลืมบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยถามว่าอาคารสำนักงานเนี่ยคิดเป็นกี่ไร่ครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรตรงนี้ ถ้ามองจริงๆตรงนี้ก็เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็รวมเลยครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า บวกกับ สองจุดห้า ตรงนี้ครับ ก็เป็นเท่าไหร่ เป็น สี่สิบ ครับ สี่สิบ ครับ บวก สิบแปด นะครับ บวกกับ ยี่สิบห้า ครับ ให้เป็น สาม ครับ ก็เป็น หนึ่ง ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสิบสาม ครับ แสดงว่าอาคารสำนักงานคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกไหมครับ เราบอกได้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เท่ากับกี่ไร่ครับ แปดร้อย ไร่ครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับกี่ไร่ครับ ก็ สิบเจ็ดคูณแปด ครับ แปดเจ็ดห้าสิบหก ครับ แปดหนึ่งแปด ครับ หนึ่งสามหก ครับ มีคำตอบไหมครับ ข้อนี้ครับ อาคารสำถูกแล้วครับ นี่ครับ ข้อ สิบหก ครับ ขายกระโปรง สาม ตัวครับ ราคาตัวละเท่ากันนะครับ ได้เงิน หนึ่งหกแปดศูนย์ บาทครับ เพราะว่าอัตราส่วนของราคาทุนต่อกำไรเนี่ย จากการขาย หนึ่ง ตัวเนี่ย เป็น ห้าต่อสอง ครับ แล้วการขายกระโปรงครั้งนี้ได้กำไรทั้งหมดกี่บาทครับ อันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าขายจริงๆเนี่ย ขายเท่ากับทุนนะครับ บวกกำไรถูกไหมครับ ขายทุนบวกกำไรเนาะ เขาบอกว่าอัตราของทุนต่อกำไรเนี่ยเป็น ห้าต่อสอง ครับ ไม่ว่าคุณขายกี่ตัวเนี่ย อัตราทุนต่อกำไรก็ยังเป็นเท่าเดิมหมดนะครับ ถ้าสมมุติเราให้มันมองเป็น ห้าเค นะครับ ห้าเค บวกกับ สองเค เนี่ย ก็แสดงว่าเราขายจริงๆคือ เจ็ดเค ถูกไหมครับ ห้าต่อสอง คืออย่างนี้นะครับ เราเขาต้องการหากำไรใช่ไหมครับ เราก็บอกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ็ดเค เนี่ยนะครับ เท่ากับ หนึ่งหกแปดศูนย์ ครับ สองเค เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ สองส่วนเจ็ด คือ หนึ่งหกแปดศูนย์ ครับ เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ครับ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ตอบครับ ข้อนี้คิดอย่างนี้ครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ อย่าไปคิดแบบ อย่าไปคิดหา หาทุนหาอะไรครับ เสียเวลานะครับ พยายามมองเรื่องอัตราส่วนให้เป็น ให้เข้าใจให้ได้